วันที่ 2 เรามาพักกันที่ The Gems Mining Pool Villa Pattaya ค่ะ เป็นโรงแรมแบบสไตล์เหมืองแร่แอฟริกันนะคะ โรงแรมนี้มี welcome drink นะคะ โรงแรมเมื่อกี้ไม่มีเนาะเอาคงไม่มีหรอกเพราะว่ามันคนมันมหาศาล
เออมันเยอะเกินไป
คงไม่มีเวลาจะมา welcome drink กับใครอะเนาะ
ขนาดของให้คน
<laughs>
อร่อยมาก
อร่อยมากเนาะมาชนทุกคน เย
จะเป็นกระเป๋านะคะ
้ ลึกลับซับซ้อน
แล้วจากห้องก็จะเดินมาที่รถ
ก็กดหมายเลข0ได้เลยหรือว่าจะเดินเล่นถ้าเดินเล่นมาห้องจะไม่ซับซ้อนเท่าไหร่คือตรงมาอย่างเดียวเลย218นะครับเปิดท้ายห้องมาก็เจอโซนสระว่ายน้ำเลย218จะเป็นห้องนี้เลยครับผมถ้ามองตรงไปเนี่ยครับห้องนี้เลยแต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูสระว่ายน้ำก่อนถ้าจะไปสระว่ายน้ำนะครับเดินออกมานอกห้องเลี้ยวขวานะครับผมมาตรงนี้ปุ๊บก็เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งเข้าลอดอุโมงค์ไปก็เจอเลย นี่นะครับเดินออกมาแล้วก็นี่ครับฝั่งนี้ตรงนี้ตรงที่จะบนสระมาสระว่ายน้ำ แล้วก็สระอยู่ขวามือนี่เลยครับ ถ้าจะยืมสกูตเตอร์นะครับผมแจ้งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่สระได้เลยนะครับ218นี่ครับท้ายห้องจะเป็นตรงนี้เลย สระว่ายน้ำเราจะปิดที่4 ทุ่มนะครับผมปิด4 ทุ่มแต่พวกอาหารเครื่องดื่มนะครับจะรับเราได้อยู่ที่3 ทุ่มนิดๆนะครับ ข้างในเราก็จะมีเป็น pool bar คาเฟ่แล้วก็เป็นห้องอาหารด้วยนะครับ เป็นค่ะ218ขึ้นมาเลยห้องแรกนะครับ
ก็ จะเอมุกเดิมมาอีกแล้ว
มุกเดิมทุกคลิป
พา room tour นะคะ อันนี้ห้องที่เราจองชื่อว่าห้อง The Emerald
ห้องใหญ่
ไปดูซิไปดูความอลังการ อันนี้ก็จะเป็นพวกอะไรอะแผนที่เนาะ เปิดเข้ามาก็จะมีถังขยะ มีอันนี้อุ้ยอันนี้แบบว่าห้องใหญ่มาก
ใหญ่มากห้องน้ำหรือห้องนอน
โอ้โห ห้องน้ำใหญ่มาก เวอร์วังมาก นี่เขาก็แยกโซนแห้งโซนเปียก แล้วมี shower มี rain shower
โอ้
มีที่แขวนผ้า อันนี้ก็จะเป็นอ่าง มีสองอ่างไม่ต้องแย่งกัน
โห
กระจกใหญ่บิ๊กบึ้ม อันนี้มูลี่นี่เราก็เลื่อนได้ก็จะเห็นข้างนอกด้วย มีเก้าอี้ให้นั่งรอด้วยนะ
โอ้ย นั่งรออะไร
ออกมาจากห้องน้ำก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้ามีอะไร ก็จะมีไดร์เป่าผม มี ร่ม มี slipper
นี่อะไรอ่ะ น้ำหอม
ใช่ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตู้เย็น แล้วก็อันนี้ก็คือทานได้ฟรีหมดเลย
ฮะ
นี่ชากาแฟน้ำดื่มอะไรอย่างนี้นะ ก็มันจะเป็นแบบว่ากดๆอย่างนี้ แล้วก็ฝั่งนี้เดินเข้ามา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เป็นเตียงเตียงใหญ่บิ๊กบึ้มมาก เนาะ
ใช่
อันนี้ก็คือนอน3คนได้เลย แล้วก็อันนี้ อุ้ยเขาจัดอันนี้ให้ด้วยนี่ Happy Anniversary ก็คือวันที่เรามาพักมันตรงกับเดือนครบรอบแต่งงานของแม่นะคะ แม่ก็เลยบอกเขา เขาก็เลยจัด เป็นเตียงให้แบบนี้ น่ารัก แล้วก็เดินตรงเข้ามาก็จะเป็นโซฟา นั่งเล่นนอนเล่นตรงนี้ เพราะว่าห้องเราเห็นวิวสระว่ายน้ำด้วย
ก็จะรู้ว่าคนเต็มหรือว่าคนไม่เต็ม
<laughs> แล้วก็นี่โต๊ะนั่งทำงานดูทีวี ทีวีจอใหญ่มาก
อืม
แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวเปิดออกไป อุ้ยมีโซฟาด้านนอกด้วย
อุ้ย
อืม
บัลเริ่มเทิมเลย
น่าจะพักละ2 วันนะขึ้นห้องนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
นี่มีโซฟาใหญ่บิ๊กบึ้มนี่นั่งได้3คนสบายๆ ดูวิวสระว่ายน้ำ ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็น่าจะคนเยอะกว่านี้ แล้วก็ระเบียง อุ้ยก็มาทะลุกับสระว่ายน้ำ นี่พลูวิลล่า หรือว่าเราจะเปิดจากในห้องก็ได้ปันไปเปิดจากในห้องชิ อุ้ยสระเขาใหญ่อยู่นะ ดูจากในกล้องมันเหมือนไม่ใหญ่แต่ว่าจริงๆแล้วมันใหญ่มาก เปิดเลย เปิดจาก ตรงนี้ก็ได้สระว่ายน้ำ นี่ ไม่อันตรายนะ มันเปิดปิดได้ ถ้าเราไม่ใช้เราค่อยมาปิด นี่จะใช้แล้วเราก็เปิดก็อยู่ในห้องนอนเลย
จะปิดให้ดู
เวอร์วังอลังการมากห้องนี้ นี่ ถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิด เพราะว่าตอนนี้เราเปิดแอร์อยู่ มันเปลืองแอร์ เดี๋ยวเราไปเอาสกูตเตอร์มาขี่กัน เขามีสกูตเตอร์บริการฟรีด้วยนะ คนละ
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง <laughs> แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าคนน้อยๆแบบเนี้ยก็ใช้เกินได้ไม่เป็นไร ก็บอกเจ้าหน้าที่เขา
โอ้
ไป
เย่
แล้วชุดเล่นสกูตเตอร์แม่
หนูก็ด้วย
มันไม่ได้เข้ากันเลยเนี่ย <laughs>
คุณแม่ให้หนูใส่
เหมือนอยู่ในป่าอเมซอนไหม
ป่าดงดิบ
ลึกลับซับซ้อน
ป่าดิบชื้น
โอ้โห ต้นไม้เยอะมาก ยุงก็น่าจะเยอะนะ
ใช่ เห็นเขาพ่นยากันยุง
นี่ ที่นี่ก็เงียบๆนะ ผู้คนไม่พลุกพล่านไม่เสียงดังต่างจากโรงแรมแรกที่เราไปพักเนาะ ถ้าใครที่ชอบแบบเงียบๆสงบสงบก็ที่นี่ก็ถือว่าตอบโจทย์ นี่ทุกคนเขามีคิดขับด้วยนะ นี่ ใครมีลูกเล็กเด็กแดงก็ พามาเล่นได้ มีแบบว่าสกูตเตอร์จิ๋ว <laughs> มื้อเย็นเราก็สั่งอาหารของโรงแรมเข้ามาทานในห้องนะคะ เพราะว่าเราก็จะได้เล่นน้ำแล้วก็จัดปาร์ตี้ในห้องค่ะ
One, two, three, come on!
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하
ช่วงที่มานะคะ ก็คือตรงกับเดือนตุลา มันเป็นเดือนครบรอบแต่งงานของแม่กับป๊าป๋านะคะ ก็เลยเตรียม prop เอามาถ่ายคลิปด้วย โอ้กลางคืน สวยไหม เดี๋ยวจะพาไปดูสระว่ายน้ำตอนกลางคืนกันนะคะ ไป
โดดเล่นน้ำเนี่ยป่ามีคำว่ากลัว
เดี๋ยว
ครับ
เฮ้ย อันนี้ปิด4 ทุ่มปะคะ
ใช่
อ๋อ โอ้ยปันเราพายเรือไหม
เฮ้ยพายเรือ พายเรือเลยตอนนี้เลย
อ้าวเพิ่งจะอาบน้ำ
แต่งตัวดิ
เพิ่งจะอาบน้ำ นี่เขามีแบบ
ก็อยากให้เปียกก็พอแล้วดิ
เฮ้ยสนุกว่ะ จัดเลยดีไหม
เออเอาเลย
ไป
เอาเลยอยากให้เปียกก็พอ
เฮ้ย
โอ้ กลางคืนสวยมาก นี่มีพูบาร์ด้วย
ป้าทำไมเขาจมอย่างนั้นน่ะ
ก็พูบาร์ไง ก็คือบาร์ที่อยู่ในสระว่ายน้ำมันก็ต้องอยู่ข้างในไง
โห
โอ้โห โอ้โห มันมาก <laughs> คนตอนนี้เป็นเวลา ทุ่มหนึ่ง เรากำลังจะไปไหน
เรากำลังจะไปพายเรือ
เออเขาเรียกว่า SUP board เขามีให้ยืมนะ แล้วเราก็ไปพายตอนทุ่มหนึ่ง
มันก็จะมืดๆอย่างนี้ เพราะว่ามัวแต่มันกับที่บ้าน
พายกลางวันก็ไม่พายนะพายตอนทุ่มหนึ่ง สระเขาปิด 4 ทุ่มนะ
ชีวิตก็อย่างเงี้ยนะ
เราก็ไปเล่นกัน
โชคดีที่เขาปิดดึก
ดูดีแบบไม่ค่อยมีคนเลยอะแบบว่า มันก็มีความเป็นส่วนตัวนะ
เดี๋ยวเขาก็มีไฟ
ไม่วุ่นวายดี ตายแล้วเราพบเจอ พยูนหนึ่งตัว มาเกยตื้นที่ The Gems Mining Pool Villa <laughs> ยืนมันจะยากไปเอานอนเอา <laughs> มันเล่นอย่างนี้เหรอ มันใช่เหรอ ไปเล่นน้ำตอนกลางคืน ไม่มีใครเลยจ้า เอาลอยแม่ด้วย นิ่งนะทุกคนอ้าวรถเขา
อืม
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากัน ไปดูสิมีอะไรน่ากินมั่งเช้านี้ แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องรอรถกอล์ฟก่อนเพราะว่า มันก็เดินไกลพอสมควรนะ โรงแรมเขามีสองฝั่ง อันนี้เราพักอีกฝั่งหนึ่ง ห้องอาหารมันก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เฮ้ยถ่าย
ถึงแล้วห้องอาหาร สวยไหมห้องอาหาร ไปดูรายอาหารกันค่ะ อันนี้สุกี้ค่ะ แล้วก็เมนูไข่ต่างๆนะคะ ก็ใส่เครื่องได้เลือกได้นะคะ เราให้เขาทำให้เราได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกแฮมไส้กรอกซอสต่างๆ อันนี้จะเป็นเมนูกับข้าวนะคะ ก็มีเยอะเลย อันนี้พาสต้าซอสมะเขือเทศ ผัดผัก อันนี้ข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดเขาอร่อยนะ ข้าวนุ่ม อันนี้เป็นข้าวเหนียวหมูปิ้ง นี่จะเป็นพวกเครื่องข้าวต้มมาค่ะ พวกกุนเชียง ผัดผักอะไรแบบเนี้ย ก็ทานกับข้าวต้ม อันนี้เป็น ซาลาเปาทอด แล้วก็เป็นเบเกอรี่นะคะ ก็มีเยอะนะ มีโดนัท มีแยมโรอะไรต่างๆ ถ้ามันไม่ร้อนนะคะ เราก็เอามาอุ่นตรงนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็นพวกผลไม้ดอง แล้วก็ จะเป็นพวกแฮมแล้วก็ชีส อันนี้ซอส อันนี้สลัด แล้วก็ผลไม้นะคะ อันนี้มาช่วงทานเจก็จะมีอาหารเจด้วย อันนี้จะเป็น นมกาแฟ แล้วก็เป็น ชาไทยนะคะ อันนี้อร่อยนะ แล้วก็ชากาแฟนะคะ แล้วก็มากดที่เครื่องตรงนี้ได้ เดินย้อนกลับมานะคะ ก็จะเป็นพวกน้ำผลไม้ แล้วก็พวก แยมเนยต่างๆนะคะ รายอาหารเขาเยอะอยู่นะ อันนี้นมคอนเฟลกอร่อยด้วยนะคะ ความสุขของการมานอนโรงแรมอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการได้มากินอาหารเช้า ของโรงแรม
จริงเหรอ
อ้าว มันจะแบบมีของเยอะแยะ ของดีๆ อร่อยๆ ให้กินเยอะแยะ แต่ว่าข้อเสียก็คือแม่กินได้น้อย กินแบบไม่คุ้มเลยอะ โรงแรมมันจะชอบแม่มาก <laughs> ได้กำไรจากเยนี่นี่แหละ แล้วก็ปันนี่ใช่ไหม
ใช่
ปันนี่ก็กินน้อย กินยากเรื่องมากด้วยใช่ไหมเนี่ยเด็กคนเนี้ย
อย่าเผา
ป้าป๋ากินน้อย
กินน้อย
ป้าป๋าก็คือกินชดเชยเราสองคนแม่ลูก ทุกคน ได้มาแล้ว พาสต้าอะไรสักอย่างแหละ อันนี้ ไข่กระทะจ้า อร่อย
ได้เลยอะ
อร่อย
นี่กาแฟสูตรป้าป๋าอะไรนะ เอสเซ่ผสม
ลาเต้เหรอ
ลาเต้
มันมีเอสเซ่ด้วยเหรอ
เอส
เอสเปรสโซ่ผสมลาเต้
อิสเล่
ก็คือเอสเปรสโซ่ผสมลาเต้ไงเอสเต้
ก็ขมอยู่ดีอ่ะ นี่อันนี้อร่อยชาไทย โอ้แม่ป้าป๋า
อร่อย10
อือหือ หาเสร็จเหรอ ชิมชีสสิ
หมูนี่ก็อร่อยนะนุ่มเลยคุณพ่อ
เหรอ
อืมมันไม่ใช่เนื้อหมูนะ
ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้มันก็ 11:20 แล้วเดี๋ยวเราจะ เริ่มเก็บของแล้วก็จะไปเช็คเอาท์กันนะคะ เราก็จะเก็บไปด้วยเมาส์มอยไปด้วยนะ ปันนี่ชอบอะไรมากโรงแรมเนี้ย
หนูชอบ welcome drink มันอร่อยมากแล้วก็ชอบสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำในห้องเหรอหรือของส่วนรวม
ในห้อง
ในห้องใช่ไหม ให้กี่คะแนนโรงแรมเนี้ย
ให้8คะแนน
ให้8คะแนน
ใช่
รอแล้วเทียบกับโรงแรมแรกอ่ะ
โรงแรมแรกสนุกกว่าให้โรงแรมแรกให้9
โอ้โหโรงแรมแรกให้9ส่วนมากเด็กๆเขาก็จะชอบแบบ โรงแรมแรกมากกว่าเนาะเพราะว่ามันมีกิจกรรมเยอะมันมีของเล่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าถามแม่อะแม่จะชอบโรงแรมนี้
โรงแรมนี้
แล้วก็ พนักงานอะไรเงี้ยเขาก็ดูแลดีนะบริการดีน่ารักกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะมีสระว่ายน้ำในห้องห้องแบบห้องกว้างห้องใหญ่มากดีมาก
แล้วเอ้ยสกูตเตอร์ก็ขี่สนุกมากเลยเช่าไป2รอบแล้ว
เออ มันก็มีกิจกรรมให้ทำอยู่แหละสำหรับโรงแรมนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันจะอยู่ในห้องพักก็ได้หรือว่าออกไปใช้ Facility ต่างๆเลยเขามี shuttle bus พาไป ห้างด้วยนะไป Terminal 21อะไรอย่างเงี้ยก็สำหรับแม่แม่ให้9คะแนนเลย แล้วก็ความคิดเห็นของป้าป่านี่เราจะข้ามไปดีไหมเนี่ยเพราะว่าป้าป่า work from hotel อยู่ป้าป่าประชุมอยู่
ป้าป๋าให้ 9.5 คะแนนไปถามมาแล้ว
อ๋อ เหรอ
ป้าป๋าชอบที่ว่ามีความเป็นส่วนตัวดี
อืม แต่ว่าป้าป๋าหัก 0.5คะแนนเหรอเพราะว่า
ใช่เพราะว่ามันค่าอาหารมันแพง
แล้วมันก็ไม่มีลำโพงด้วยป้าป๋าชอบฟังเพลงไง
อ่ะใช่
<laughs> ที่นี่เขาจะไม่มีลำโพงให้
แต่ว่าป๋าก็เตรียมมาอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> ทำหล่นน้ำไปรอบหนึ่ง
อ่าโอเคเราก็หวังว่าทริปนี้ก็พอจะเป็นประโยชน์บ้างนะคะเล็กๆน้อยๆสำหรับทุกคนแล้วก็อ้าวไม่มีประโยชน์อีกแล้วเหรอ
แต่ว่า
มีมันมีมั่งแหละเล็กๆน้อยๆอย่าลืมสโลแกนช่องเรามีสโลแกนแล้วนะ
อย่าให้การท่องเที่ยวต้องรอนาน
เย้เราก็ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับคนทำคลิปนะคะ แล้วพบกันใหม่
แล้วก็ ฝาก Happy Birthday ด้วยคุณแม่ด้วย
อ๋อ <laughs>
คนนี้คนนี้
แล้วเราก็พบกันใหม่ทริปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย